ไม่เข้าเข้าฟันไม่ได้
แม่บอกมึงดูกู
ไม่มันต้องทำอย่างนี้
อุ้ยคุณแม่เป๊ะมาก
อุ้ยมันมันมันจะมันจะออกมา
บอลแล้วบอลแล้วบอกไอ้ขึ้นหกขึ้นเมิร์ดแล้วบอกไอ้ขึ้นหกขึ้นมันบอก
เออ นั่น นั่น
ไม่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 ได้ว่าขึ้นหก มันจะเป็นแบบ
หมายความว่า
non stop ถูกไหม
เออ
non stop ฉะนั้นเราจะไปล่อไว้ก่อนสี่และอีกหกค่อยวิ่งตามครึ่งเพลง
เออเปลี่ยนชุด
พอเพลงต่อไปหกเข้า มันจะเป็นแบบเสียงอีสานทีม A ทีม B แม่อยู่ทีมสวย พวกนั้นก็อยู่ทีมบ่สวย
อ๋อหนูก็อยู่ทีมแม่
ทีมรองทีมรองเราเป็นทีมรอง
ใช่ไหมคะ
มันจะมีมันจะมีทีมกี่ไร่กับทีมบ่งาม
อ่ะต่อค่ะคุณแม่
หืม
มึงดูกู นั่น ไป
ห้าคนออกไปแล้วห้าห้าคนแล้วกำลังเปลี่ยนชุด
ได้มอสได้มอสได้มอสเข้าให้
แต่ละคนเสร็จแล้วก็ตามออกมา
นั่น อุ้ยมีดุกดิกดุกดิกด้วยอ่ะ
ครึ่งเพลงก็ให้ให้เสร็จนะ
อ่า
ออกมา
เข้าใจละ
พวกนี้ทีนี้พวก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 ห้าคนนี้เข้าไปเปลี่ยนชุดใหม่ ห้าคนนี้ยังเต้นรอเพลงที่เพลงที่สาม อะไรเนี่ยนะ
โซโล่ค่ะ
จะไปอาบน้ำแล้ว
ปัญชลิตาล่าโซโล่
น้ำมันบ่ไหลน้ำน้ำมันบ่น้ำมันบ่แลบน้ำมันบ่เบงออก